iPhone SE 2023 อาจจะมาพร้อมกับหน้าจอเจาะรูครั้งแรกของทางค่าย ด้านของ iPhone SE รุ่นปีหน้าจอรองรับเครือข่าย 5G แบบ Sub 6 GHz Vivo Y20s เปิดราคาในไทย 5,999 บาท มาพร้อมกับชิปเซ็ตเกมมิ่ง Helio G80 ฝาหลังเป็นแมตต์สะท้อนแสง และแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 18 วัตต์ BenQ เปิดหน้าจอมอนิเตอร์ถนอมสายตา GW2480T และ GW2780T ทำงานก็ได้เล่นเกมก็ดี เริ่มต้นเพียง 4,990 บาทเท่านั้น สวัสดีครับกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น. ในพูดข่าว IT ครับ พูดข่าวทีในคลิปนี้มาพูดถึงข่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ iPhone ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ รวมถึงการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือ vivo ในบ้านเราอีกหนึ่งรุ่น และหน้าจอที่น่าสนใจครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาฝากกันแบบนี้ในช่วงเย็นครับ มาที่ข่าวแรกครับ มาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ iPhone กันบ้าง หลังจากที่ Apple ได้นำโทรศัพท์มือถือรุ่นเล็กราคาประหยัดอย่าง iPhone SE กลับมาปัดฝุ่นใหม่นะครับในปี 2020 แล้วก็มีรายงานมาโดยตลอดนะครับว่า Apple นั้นกำลังต่อความสำเร็จของ iPhone รุ่นดังกล่าวให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยใช้ชื่อว่า iPhone SE Plus ที่มีการอัปเกรดหน้าจอให้ใหญ่ขึ้น รวมถึงระบบกล้องที่ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แต่ดูเหมือนว่าในปีนี้เนี่ยเราอาจจะไม่ได้เห็น iPhone SE Plus ก็เป็นไปได้นะครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยมาจาก Twitter ในต่างประเทศนะครับ ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการสมาร์ทโฟน โดยใช้เวลามากว่า 25 ปีเลยทีเดียว ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลให้เราได้ทราบกันว่า iPhone SE รุ่นใหม่ตัวนี้จะยังคงมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 4.7 นิ้ว เท่ากับ iPhone SE 2020 แต่เหมือนว่าตรงนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับความสามารถที่มากขึ้นโดยการรองรับการเชื่อมต่อ 5G แบบ Sub 6 GHz โดยจะเปิดตัวในช่วงปี 2022 นะครับ และเขายังได้พูดเพิ่มเติมอีกว่าในปี 2023 Apple นั้นจะมาพร้อมกับการเปิดตัว iPhone SE รุ่นพิเศษ ที่มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นที่ 6.1 นิ้ว และมาพร้อมกับการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอแทนที่หนอดหรือว่าติ่งต่างๆบน iPhone ยุคสมัยปัจจุบันครับ หาก Apple เปลี่ยนมาใช้หน้าจอเจาะรูจริงๆ ก็ค่อนข้างน่าสนใจอยู่พอสมควรครับ เนื่องจากเป็นดีไซน์ Android ที่มีการใช้อย่างแพร่หลายแล้วก็ใช้มาในระยะเวลาหนึ่งแล้ว ซึ่งจะช่วยให้ iPhone มีพื้นที่การแสดงผลของหน้าจอที่ดีมากยิ่งขึ้น กว้างมากขึ้น เต็มมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ เอามาแทนที่รอยบากของเขา และอีกหนึ่งจุดที่นักวิเคราะห์หลาย ๆ ท่านเนี่ยพูดถึงก็คือว่าในปีนี้อาจจะไม่มี iPhone SE เปิดตัวให้เราได้เห็นกันก็เป็นไปได้ครับ เนื่องจากว่า iPhone SE 2020 เพิ่งเปิดอัปเกรดให้รองรับ 5G นะครับ ก็เป็นฟีเจอร์ที่ควรมีในปีที่แล้วแล้ว แต่อย่างไรก็ดีข้างต้นนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆ ที่เราพูดถึงก็เป็นแค่การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องมารอดูกันอีกทีนึงว่าปีนี้เนี่ยอาจจะเปิดตัวจริง ๆ ก็ได้นะ และถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งแน่นอนครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับ เมื่อปลายปีที่แล้วนะครับได้มีการเปิดตัว vivo Y20s ในประเทศไทย ซึ่งมีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะเป็นโทรศัพท์มือถือระดับกลางที่มีการปรับปรุงในเรื่องของดีไซน์สเปคแล้วก็คอนเทนต์ต่างๆของตัวมือถือให้ดีมากยิ่งขึ้นพร้อมวางจำหน่ายในราคาที่ถูกลงกว่าเดิมอยู่ที่ 5,999 บาทนะครับ ในชื่อว่า vivo Y20s Prime G นะครับ vivo Y20s คือสมาร์ทโฟนระดับกลางที่สเปคโดยรวมเนี่ยคล้ายคลึงกับ vivo Y20s แต่มีการปรับปรุงดีไซน์ฝาหลังใหม่นะครับให้ผิวดูสะท้อนแล้วก็ป้องกันรอยนิ้วมือมากขึ้น มีการอัปเกรดในเรื่องของชิปเซ็ตเป็น MediaTek Helio G80 ความเร็ว 2.0 GHz เป็นชิปเซ็ตเกมมิ่งระดับกลางช่วยให้ทำงานได้ลื่นไหลและเหมาะสำหรับการเอามาเล่นเกมด้วย นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Multi Turbo 3.0 ครับมาช่วยเร่งประสิทธิภาพการทำงานให้ดียิ่งขึ้น เมื่อทำงานร่วมกับหน่วยความจำ RAM ให้มากถึง6 กิกสามารถรับมือกับการใช้งานทั่วไปได้ในหลายรูปแบบเลยทีเดียว เล่นเกมก็ดีใน Play Store นะครับก็อย่างสบายๆเลยทีเดียวรวมถึงการเปิดแอปต่างๆ แต่งรูปก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ เพราะตัวสเปคที่เขาเตรียมมาให้เนี่ยค่อนข้างใช้งานได้โอเคอยู่ vivo Y20s หน้าจอเป็น Halo Full View Display 6.51 นิ้วความละเอียด HD+ ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็ให้มาเยอะก็ให้มาอึดเหมือนเดิมนะครับที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ มาพร้อมกับระบบ AI นะครับคอยจัดสรรการใช้พลังงานให้โทรศัพท์มือถือเนี่ยใช้งานได้ยาวนานมากขึ้นกว่าเดิม กล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซลครับ กล้องหลัง 13 ล้านพิกเซล bokeh 2 ล้าน แล้วก็ Super Macro 2 ล้านพิกเซล ถ่ายภาพระยะใกล้ 4 เซนก็สามารถถ่ายได้เป็นอย่างดีนะครับ พร้อมกับระบบ Face Beauty ต่างๆ โดยเจ้า vivo Y20s เปิดราคาอย่างเป็นทางการอยู่ที่ 5,999 บาท มี 2 สีครับ คือสีดำแล้วก็สีฟ้านะครับ วางจำหน่ายผ่านทาง vivo Brand Shop ในประเทศไทยแล้ว ใครที่สนใจก็สามารถลองไปจับเครื่องจริงดูก่อน ถ้าชอบก็ตัดสินใจซื้อได้นะครับ มาต่อที่ข่าวสุดท้ายครับ มาพูดถึงหน้าจอมอนิเตอร์กันบ้าง BenQ ประเทศไทยได้ประกาศเปิดตัวมอนิเตอร์รุ่นใหม่ในซีรีส์ของ G Panel IPS LCD สีสันสดใสคมชัดทุกมุมมองนะครับ พร้อมกับลำโพงสตูดิโอในตัวพอร์ตการเชื่อมต่อครบครัน ชูจุดเด่นในเรื่องของฟีเจอร์การถนอมสายตาเวลาใช้งานนั่นแหละ มี 2 ขนาดคือ 24 แล้วก็ 27 ครับ โดยราคาของเขาเริ่มต้นที่ 4,999 บาทครับ มีรุ่นอะไรบ้าง รุ่น GW2480T นะครับ แล้วก็ GW2780T ต่างมาพร้อมกับจอภาพ 8 บิต แสดงผลได้ถึง 16.7 ล้านสี ครอบคลุม 72% ของสเปกตรัม NTSC ที่มี Contrast Ratio 1,000 ต่อ 1 เป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ที่ควรจะเป็นระยะเวลาการตอบสนองฉับไวถึง 5 มิลลิวินาทีเลยทีเดียว พอร์ตการเชื่อมต่อครบๆครับ มีทั้ง D-Sub แล้วก็ HDMI 1.4 DisplayPort 1.2 รวมถึงแจ็ค 3.5 ด้วยนะครับ อย่างละ 1 ช่องรองรับอุปกรณ์ที่หลากหลายที่มาเชื่อมต่อกันนะครับ แล้วก็ขาตั้งก็ถูกออกแบบมาตามสรีศาสตร์นะครับ ปรับระดับได้สูงต่ำตามความเอียงต่างๆ เหมาะกับผู้ใช้งานในแต่ละคนด้วย มาที่ราคากันบ้างนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีรุ่นลำโพง 1 วัตต์จำนวน 2 ตัว ส่วนฝาหลังมีการอัปเกรดรุ่นเล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็น 2 วัตต์จำนวน 2 ตัว มีราคาอยู่ที่ 4,999 บาท และ 6,790 บาทครับ ก็ถือว่าใครที่สนใจนะครับ ก็ลองไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับ เกี่ยวกับหน้าจอตัวใหม่ของเขา และนี่แหละครับคือข่าวสารในแวดวงไอทีที่เรามาฝากกันในช่วงเย็นวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้ววันนี้เราต่อไปช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย